ยินดีด้วยจ้า แม็กกี้ จีรโรจน์ เซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานแล้ว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงพิธีกรหนุ่ม แม็กกี้ จีรโรจน์ ด้วยนะจ๊ะที่ตอนนี้ขึ้นแทนว่าที่เจ้าบ่าวแล้ว โดยหนุ่มแม็กกี้ได้โพสต์ภาพนาทีขอแฟนสาวแต่งงาน พร้อมระบุแคปชั่นว่า Will you marry me ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมากในขณะที่ทางด้านว่าที่เจ้าสาวแจมได้โพสต์ว่าวันนี้วันไหว้พระจันทร์ มีคนเอาขนมไหว้พระจันทร์มาคุกเข่ายื่นให้ เปิดมาเอาเฮ้ย ไม่ใช่นี่นา and I say yes ขอบคุณนะลุงเซอร์ไพรส์มาก ทางด้านเก๋ชลดาก็ได้โพสต์ภาพแสดงความยินดีกับทั้งคู่ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าดีใจด้วยที่สุดนะคะ เป็นเกียรติที่สุดที่เป็นส่วนหนึ่งในวันเริ่มต้นของการเดินทางของรักนิรันดร์นะคะเก๋ขอเป็นคนเชียร์ข้างๆ เส้นทางความรักของทั้งสองคนตลอดไปค่ะ ทางด้านสาวแจมก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ว่าแจมขอบคุณพี่เก๋มากๆนะคะ พี่แม็กเล่าให้ฟังแล้วว่าพี่เก๋ช่วยพี่แม็กเยอะมากๆ แหวนสวยถูกใจที่สุดเลยค่ะพี่เก๋ ด้านหนุ่มแม็กกี้ก็ได้ตอบคอมเมนต์ว่ารักเก๋ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ